สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของการดูดวง ขอแชร์ให้ทุกคนฟังหน่อยนะคะ ว่าพลังงานที่มันซุกซ่อนอยู่ในตัวเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความโกรธ ความเศร้า หรือว่าความหวัง ไพ่ไม่ได้กำหนดชีวิตเรานะคะ แต่ไพ่แค่แสดงพลังงานของเราในขณะนั้นออกมา เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลหรือว่าคิดมากเกินไปนะ เพราะไพ่แต่ละใบที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้มีแค่ด้านดีหรือไม่ดี แต่มันมีทั้งสองด้านปะปนกัน ถ้าเราไม่ชอบไพ่ใบไหน เราแค่เปลี่ยนการกระทำไปทำในทางตรงกันข้าม ถ้าเราทำได้ พลังงานของเราก็จะเปลี่ยน แค่นี้หน้าไพ่ก็เปลี่ยนแล้วนะ สวัสดีค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนมกราคม 2567 นะ โอเคมาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าในเดือนเกิดของพวกคุณในปีใหม่นี้จะเป็นยังไงบ้าง ใบแรกของพวกคุณได้3เหรียญ 3ไม้เท้า The Hermit 2เหรียญ 7ไม้เท้า ขออภัยนะคะ Temperance 7ดาบ Strength The Star แล้วก็ Page of Cups นะคะ ในเดือนนี้ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณทำอะไรจะประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปสู่ทิศทางที่มันดีขึ้น แล้วก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จัก มีคนให้การยอมรับนับถือในสายงานที่เราทำนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ มาดูกันในเรื่องของหน้าที่การงาน หน้าที่การงานในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่ การพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองประสบความสำเร็จมากๆนะคะ จะมีความราบรื่นเกิดขึ้น โดยเฉพาะใครที่กำลังจะพูดคุยในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยสามารถทำได้ แต่ก็พยายามใช้สติปัญญาในการคิดในการไตร่ตรองในเรื่องของคำพูดดีๆนะคะ แล้วก็พยายามเตรียมตัวไปให้ดีนะ ถ้าเกิดเราจะต้องไปพูดคุยอะไรกับใครเนี่ยอย่าประมาทเด็ดขาด แล้วก็พยายามใช้กลยุทธ์นะคะ เดือนนี้อย่าใส่ซื่อนะคะ ใช้กลยุทธ์แล้วก็ทำการบ้านเตรียมตัวไปให้ดีนะ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังจะเตรียมตัวสัมภาษณ์งานนะคะ ในเดือนนี้อาจจะต้องทำการบ้านดีๆนะ แล้วก็ให้พยายามเก็งคำถามคำตอบเอาไว้นะคะ อาจจะต้องใช้ไหวพริบในการถามตอบค่อนข้างเยอะนะ แต่ดูแล้วว่าพวกคุณจะสามารถเอาอยู่แน่นอนนะคะ พวกคุณจะสามารถจัดการกับสถานการณ์ที่มันยากๆผ่านพ้นไปได้นะ ไม่ว่าใครจะกำลังเตรียมตัวทำอะไรอยู่ก็ตาม หรือว่าจะพูดคุยในเรื่องของธุรกิจการงานแบบใดก็ตามนะคะ พวกคุณจะสามารถเอาอยู่แล้วก็จะสามารถรับมือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ แล้วก็มองว่าทุกอย่างเนี่ยจะค่อนข้างราบรื่นนะคะ ค่อนข้างที่จะเข้าทางเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการงานเนี่ย มันจะเกิดการเติบโตขยับขยายต่อยอดไปได้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอย่าประมาทเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้พวกคุณอาจจะต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ฝ่าฟัน แต่ถ้าเกิด เราลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างแล้วเนี่ย มันจะสามารถเอาชนะได้ แล้วก็ในบางสถานการณ์เนี่ย พวกคุณอาจจะต้องใช้กลยุทธ์ ใช้ยุทธวิธีในการที่จะพลิกแพลงสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยสติปัญญาในเดือนนี้จะค่อนข้างดีนะคะ ไหวพริบดีนะ จะสามารถเอาชนะกับเหตุการณ์ที่มันยากๆ หรือว่าเหตุการณ์ที่ มันค่อนข้างใหญ่ไปได้นะคะ หรือถ้าใครที่กำลังเผชิญอยู่กับสถานการณ์ที่มันยากจริงๆน่ะ ให้พวกคุณใช้ความสุขุมนะ อย่าพูดอะไรที่มันเยอะจนเกินไป ให้ใช้สติปัญญาในการที่จะพลิกแพลงสถานการณ์นะคะ ถ้าเกิดอะไรที่ ยังไม่มั่นใจเนี่ยยังไม่ต้องพูดนะ ให้ประเมินสถานการณ์ดีๆ แล้วก็ให้พูดเฉพาะในสิ่งที่มันจำเป็นจะต้องพูดนะคะ พยายามอย่าหัวร้อนอย่าอารมณ์ร้อนเด็ดขาดนะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่กำลังทำอะไรอยู่ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จัก แล้วก็จะได้รับการยอมรับในสายงานที่เราทำอยู่นะ มีเกณฑ์ที่หลายคนจะได้โปรเจกต์ใหม่หรือว่าจะได้ทำอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นในสิ่งใหม่นะคะ ที่เราค่อนข้างที่จะมี passion กับมันนะ มาดูเพิ่มเติมกันอีกหน่อยนะคะว่า ในเรื่องของการงานของพวกคุณในเดือนนี้มีอะไรที่ควรจะต้องรู้อีกบ้าง ในเดือนนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของกฎระเบียบในเรื่องของการทำงานไว้บ้างนะคะ มันอาจจะทำให้พวกคุณรู้สึกติดขัด หรือว่า ติดอะไรในเรื่องของกฎระเบียบจากการทำงานได้บ้างนะ หรือถ้าเกิดอะไรที่จะต้องพลิกแพลงมาก ถ้าเกิดมันจะต้องไปขัดกับกฎระเบียบเนี่ย ให้หยุดไว้ก่อนนะคะ อย่าทำอะไรที่มันผิดกฎเด็ดขาด เพราะถ้าเกิดพวกคุณเป็นฝ่ายผิดในเรื่องของกฎระเบียบเนี่ย มันจะมีคนจับได้นะคะ จะมีคนรู้คนเห็นนะ พยายามอย่าทำอะไรที่มันซิกแซกมากเกินไป แล้วก็ในเดือนนี้มันจะมีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้น จะมีคนรัก มีคนเมตตาเรามากขึ้นนะ ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย มันอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อย หรือว่าอาจจะมีเรื่องที่จะต้องฝืนอกฝืนใจของตัวเองอยู่บ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดฝืนได้ให้ฝืนนะ แล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้ถูกต้องที่สุดนะคะ เพราะความดีของพวกคุณจะเป็นเกราะคุ้มครองพวกคุณเองนะ หรือว่าถ้าเกิดใครที่กำลังติดอยู่กับสิ่งใดอยู่ก็ตามที่รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะทรมานที่จะต้องฝืนอกฝืนใจตัวเองจริงๆ ให้ลองเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติดูนะคะ แล้วพวกคุณจะเห็นทางแก้เห็นทางออกได้ดีขึ้นนะ แล้วก็ในเดือนนี้อย่าเป็น perfectionist มากจนเกินไปนะคะ อย่ายึดติดอยู่กับสิ่งที่เคยผิดพลาดผิดหวังในอดีตนะ ให้พยายาม move on ออกมานะคะ เริ่มต้นใหม่นะ แล้วก็ดูว่าพวกคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่มันดีขึ้น ได้ทำอะไรที่ค่อนข้างที่จะมี passion มีแรงบันดาลใจกับมันมากขึ้นด้วยนะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินในเดือนนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ ใครที่กำลังติดขัดในเรื่องของการเงินอยู่ จะสามารถหมุนเงินผ่านพ้นไปได้ แล้วก็ดูว่าในเรื่องของการเงินเนี่ย มันจะมีช่องทางในการหาเงินใหม่ๆเข้ามานะคะ พวกคุณจะมีความหวัง ในการที่จะหาเงินมากขึ้นนะ มันจะมีลู่ทางมีช่องทางใหม่ๆเข้ามา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ให้พยายามมองสถานการณ์ให้ขาดนะคะ อย่าลุ่มหลงอยู่กับอะไรที่มัน จะเป็นสิ่งมัวเมานะ แล้วก็อย่าไปยุ่งกับเรื่องของการพนันนะคะ ในเดือนนี้มองว่าการเงินไม่ได้แย่นะคะ ถ้าเกิดใครที่กำลังจะพูดคุยในเรื่องของผลประโยชน์ โดยเฉพาะที่มีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ในเดือนนี้ถือว่าสวยงามมากๆนะคะ สามารถที่จะทำได้ แล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะ แล้วก็ในเดือนนี้ใครที่ทำงานโดยการใช้คำพูดเป็นหลักนะคะ มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามามากๆนะ เกี่ยวกับในเรื่องของการหาเงิน แต่ว่าต้องใช้สติพูดจาให้อยู่ในศีลในธรรมในหลักการนะคะ โอเค มาดูกันในเรื่องของ ความรัก ความรักในเดือนนี้น่ะสำหรับคนมีคู่นะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณจะมีการมองไปในทิศทางเดียวกันมากขึ้น จะมีการขยับขยายต่อยอดไปสู่ความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงมากขึ้นนะ และถ้าเกิดก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าคู่ไหนที่มีเรื่องไม่สบายใจหรือว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันมาก่อน มันจะสามารถปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ส่วนความรักสำหรับคนโสด คนโสดในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นที่รักเป็นที่นิยมชมชอบนะ แล้วก็ในเดือนนี้ถ้าเกิดใครมีคนที่สนใจอยู่แล้ว หรือว่าอยากจะพูดคุยกับใครเป็นพิเศษในเดือนนี้ทำได้นะคะ ดูว่าเขาจะให้การตอบรับที่ดีกลับมานะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้ให้ระมัดระวังความคิดเครียดวิตกกังวลนะคะ อย่าหัวร้อน อย่าใจร้อน แล้วก็อย่าอารมณ์ร้อนเด็ดขาด พยายาม balance ในเรื่องของการทำงานแล้วก็การพักผ่อนให้ดีด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่กำลังทำอะไรอยู่ อย่าหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นมากเกินไปนะคะ พยายามออกไปเปลี่ยนบรรยากาศหรือว่าไปทำอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ แล้วค่อยกลับมาลุยกับมันต่อนะ แล้วก็สำหรับภาพรวมในเดือนนี้น่ะจะเป็นเดือนที่พวกคุณทำอะไรจะประสบความสำเร็จนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงจากสิ่งที่ทำอยู่ แล้วก็มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่มันดีขึ้น จะเกิดการขยับขยายต่อยอดไปสู่สิ่งที่มันดีขึ้นที่มันมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครที่กำลังเผชิญอยู่กับสถานการณ์ที่มันยากหรือยังหาทางออกไม่เจอเนี่ย ในเดือนนี้พวกคุณจะมีสติปัญญามีไหวพริบ ที่สามารถเอาตัวรอดผ่านพ้นจากสิ่งที่มันยากๆไปได้นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยนะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ริฉัตรอ่านไพ่เพราะต้องการท้าทายพลังงานเดิมๆที่มันเกาะกุมใจของเราอยู่ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มันยาก หรือยังหาทางออกไม่เจอ ด้วยการเปิดช่อง RICHATOMORNINGLORY ขึ้นมา เพื่อท้าทายพลังงานแย่ๆ โดยการนำเสนอความคิดว่าไพ่เป็นตัวเช็คพลังงานที่ดีที่สุดของเรา และปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอ ถ้าสนใจสมัคร member ของช่องสักเดือนไหมคะ ลิงก์สมัครอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะ